ก็กราบสวัสดีทุกคนท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นั่นเองนั่นก็คือ map อะไรวะจำไม่ได้ <laughs> ลืม อ่ะเฮ้ยขยับไม่ได้เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดแป๊บ <laughs> ปิดโทรศัพท์ โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดีนะทุกคน ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ โอเค วันนี้ก็ผมก็เล่น map พีนะครับแล้วผมก็ใช้เป็นตัวดาบนั่นเอง ผมจะไม่ใช้เป็นตัวดาบผมจะใช้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น เค เจ นะครับผม เค เจ อ่ะไปเลย โอเคได้เวลา จบตีผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมจะให้มาดูท่าไม้ตายกับ ท่าอันนี้เฉย เอาล้มเลย ท่าแรก คราวนี้ผมจะอัดคลิปอย่างจริงจังแล้วนะทุกคนไม่รู้ว่าจะจริงจังได้หรือเปล่า แต่ผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ พวกเนี้ย แต่ผมก็พอเล่นได้อยู่แหละ ผมก็รู้อยู่ว่าเล่นไง ท่าสี่ก็คืออันนี้นะผม ซึ่งไม่มีเลย หลังจากนั้นก็อันนั้นแหละ เตะเลยเออ ที่ครับหลังจากนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วครับก็แค่ฟาร์มไปอย่างนั้นแหละ เออ เตะไปเลย เอาตายแล้วเหรอ <laughs> ผมก็นึกว่าจะไม่ตาย ท่าสาม ปึ้ง ท่าสี่เอาไว้ทำให้แบบ คนเล่นด้วยไง แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีเพื่อนเล่นด้วยถ้าเพื่อนเล่นถ้าเพื่อนผมมาเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปด้วยด้วยเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรก็แค่เล่นไปอย่างนั้นก่อน เนี่ยเนี่ยนะ กิว เอาให้เลย ไม่นะ อืม ไปแล้ว เตะเลย โอเคไปดาวอังคารแล้วมั้ง โอเวอร์ชิบหายเลย <laughs> ผมจะให้ดูท่าไม้ตายนะครับซึ่งท่าไม้ตายนี่มันต้องใช้อันนั้นเลยนะมันต้องใช้สองรอบเลยอันนั้นอะไอ้ท่าไม้ตายอันนั้นอะ อือ ตูม สกิลสาม สาม skill สอง skill สี่บอกเลยว่าไม่ได้ช่วยอะไรทั้งนั้น ต่อยก็มีแค่นี้เลยทุกคน โจมตีไป ตายเลย โห อือ นี่ไงใช้ท่าไม้ตายได้แล้วทุกคน ขอเพิ่มเสียงหน่อยนะ กลัวมันไม่ได้ยิน
好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
ใช้ท่าไหนดีท่า ท่านี้แล้วกัน อือ นี่ทำไมไม่ค่อยเห็นวะ เออ มาแล้ว ทำไมตาย ยี่สิบ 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 ดอกคิก โอเวอร์คิกกันเลยทีเดียว ที่เหลือก็เก็บท่าไม้ตายกันต่อนะครับ โอเค ท่าไม้ตายลบครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะให้ดูท่าไม้ตายแค่นั้นแหละ โอ้ เปิดเพลงสมันเถอะ มาเดี๋ยว อืม ต่อยเลย ตูม พลังเคเจ เคเจบังกระทะ โคละบังเว้ย อือ เอาดิ เตะ เออ เอาตายแล้วเหรอ ตายง่ายจังวะ ตายง่าย มา กิวสาม เออ เอาดิครับ เตะเลย พุ่ง ไม่โดน ไม่เป็นไร กิวหนึ่งไป จัดให้ครับ เตะไปเลย โอเคจะใช้ท่าไม้ตายแล้วทุกคน เตะโดนต้นไม้เต็มๆอยู่นะ แต่ต้นไม้มีอิฐ ต้นไม้มีอิฐได้ไงวะ โอเคได้เวลาใช้ท่าไม้ตาย
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、
เพิ่มเสียงหน่อย
これが最後だ。
ต่อไปเอาท่าไหนดี ท่านี้แล้วกัน ท่า skill แรก โอเค skill หายไปเยอะอยู่เนี่ย เออ เออ
これで全てを終わらせる。
มีเสียงด้วย อือ ก็มาดิ ต่อยไปเลย skill สอง skill สาม จุดเกิดอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้เปล่า ตรงนี้ ไม่นะ สรุปมันตายง่ายจริงไหมเนี่ย เออ เอาดิ พุ่งไปครับ อ่ะ เหยียบต่อยไปเลย เออ เอาดิ พุ่งไป เตะ ใกล้ตายละ skill ท้ายแล้วกัน skill แรก ไม่ใช่ skill ท้าย skill แรก อือ โอเค ก็จะได้ทำให้ตายแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น จะไปถึงจุดมอบหมายในชีวิต เออ ผมจะท้ายไม้ตายแล้วเนี่ย ก็ใช้เลย เออ
構わぬ。
เจอเจอใช่ปะ
好きなだけ近づいてこい。ただし、これが最後だ。
เออ เอาแล้ว ใช้ ต่อไปใช้ท่าสามทุกคน ท่าสาม บอกเลยว่าท่าสามก็โหดเหมือนกันนะทุกคน เออ เอาดิ ได้เวลาต่อย โทคิ ชิเน่ อ้าว เรียบร้อย โอเค ผมซูมประมาณนี้ดีกว่า จะได้เห็นทั่วถึง ต่อไป skill สุดท้ายครับ skill ที่สี่ ก็รอผมไปอีกนิดนึงแล้วกัน ผมชอบ skill อันสุดท้ายมากเลยนะ ไอ้ท่าไม้ตายโคตรเท่บอกเลยก่อน ใครที่เคยเล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ว่าเคยใช้ skill อะไรบ้าง ผมก็เกือบ ก็ผมก็ใช้ทุก skill อะแต่บาง skill ก็เติม Robux ไอเติม Robux นะครับ ผมก็ใช้ไม่ได้แค่นั้นแหละ เออ skill skill หนึ่ง หลอดถึงครึ่งหนึ่งแล้ว โอเค เสียงอย่างดัง อืม ต่อยไปเลย skill สาม skill สอง เออ นี่ แป๊บหนึ่งถ่ายคลิปก่อน อือต่อยไปเลย ตายไปซะ โอ้โห ใกล้จะได้ทำให้ตายแล้วทุกคน เอาไปเลย skill สอง หลังจากนั้นก็พุ่ง พุ่งไม่โดนไม่เป็นไร ใช้ skill skill สาม ตีไป โอเค ได้เวลาปิดฉาก
構わぬ。好きなだけ近づいてこい。ただし、
เตรียมตัวเลยทุกคน
これが最後だ。
skill สี่ skill สี่ดีวะ โอเค
これで終わりだからな。表情、にじゅういち。時々、あの日を経験していなかった。俺は今どうなってるか考えることがある。
อือหือยังโหด แต่ผมมี skill อันนี้ด้วยนะ อันนี้ใช้ได้ปะวะ เหมือนจะ เออใช้ได้วะ เอาใช้ได้เฉย เอาอย่างเมื่อก่อนบอกว่าต้องใช้ Robux <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยครั้งหน้านะครับ ค่อยมาใช้ skill มังกรนี่กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ